เก้ามะโรง
มะโรง
โอเคหนึ่งเก้ามาลงอ่ะ
นะครับ
เราวางมาลงก่อน
วาง
อ่าครับ
โอเคอ่ะคุยต่อฮะ
มะโรง
เริ่มทีละ step นะครับ
ค่ะ
เออวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรครับ
วันที่
วันอังคารครับผมที่สิบสิงหาครับผม
อังคารสิบ
อังคารสิบสิงหานะโอเค
สิงหา
อ่า
แล้วเวลา
very good
ขอโทษนะครับเสียงเบามากเลยครับอาจารย์
เกิด
วันอังคารสิบสิงหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เวลาเกิดล่ะคะ
ครับผม
เกิดประมาณห้าทุ่มครึ่งอะครับผม
ห้าทุ่มครึ่ง
เวลาเกิดห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งโอเค
ประมาณช่วง ก่อนเที่ยงคืนนะครับผม
ค่ะ
ก่อนเที่ยงคืนโอเค
โอเค ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์กำลังจัดผัง หมากรุกให้
ต้องต้องต้อง
หมากลูกให้อยู่
อยู่
อะไรเพิ่มอีกไหมครับ
นะคะ เพื่อ
ดวงนี้ค่อนข้างน่าสนใจมาก
อืม
อ่า
น่าสนใจยังไงครับอาจารย์
คุณเกิดวันที่สิบสิงหาเวลาห้าทุ่มนะ
ครับผม
โอเคคุณเป็นธาตุไม้นะ
ธาตุไม้
ต้นไม
คือด้วงคุณเป็นธาตุไม้สีเขียว นะนี่ธาตุไม้ตรงนี้นะสีเขียวตรงนี้นะ
อ๋อรู้สึกแปลกๆมาจากไม่เหมือนของพี่น้องละกัน
ครับผม
โอเค
อ๋อ
อืม
มาถึงตรงนี้ละสิบสิงหาสิงหาให้เดี๋ยว
อืม
ครับ
นะ
ห้าทุ่มกว่า
ก็เป็นตัวนี้โอเค เอาละผมทายคุณนะคุณเตรียมกระดาษดินสอนะครับ
ครับผม
อ่าเตรียมจด
รับรองสนุกรับรองสนุกอ่าเสร็จแล้วนี่
<laughs> ค่ะ
ดวงดวงของคุณเจต
คือดวงคุณ การนี้ดวงดวงคุณเจนะนี่คือปีเกิดแถวที่สองนี่คือเดือนนะฮะคืออาชีพสังคมแถวที่สามคือตัวเราเนื้อคู่แถวที่สี่คือลูกจ้างลูกศิษย์นะนี่
ครับ
อ่า
ลูกจ้างลูกน้องความสมหวังนะอยู่นี่นะฮะนี่เทวดาดูแลตัวนี้นะ คือ
ค่ะอาจารย์
คุณมีตัวพิเศษมากเนี่ยสองตำแหน่ง
อืม
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ก็คือต้นไม้ต้องเจอไฟแล้วคุณเป็นต้นไม้ต้นเดียวแต่ไฟเข้าไปตั้งสามตัวมีดินร้อนอีกนะฮะมีดินร้อนอีกสองหน่วย แสดงว่าคุณเจตเกิดมาชาตินี้เนี่ยคุณต้องสร้างเองทำเอง คุณต้องสร้างเองทำเอง
ครับ
ครับ
นะฮะขณะเดียวกันนี่คือตัวที่หนึ่งที่สวยตัวที่สองที่สวยคือดวงคุณน่ะต้องยุ่งกับของไฮเทคเครื่องจักรเครื่องกลรถยนต์อะไหล่พวกของอะไรที่เป็นเครื่องไฟฟ้านี่นะ
ครับผม
ถ้าคุณยุ่งแล้วขึ้นแน่นอน
อ๋อ ครับ
นะทุกวันนี้ทำเกี่ยวอะไรครับคอมพิวเตอร์เหรอ
ทำตอนนี้เป็นพวกทางพวกดนตรีอะครับผม
ทำพวกดนตรี
ดนตรีแปลว่าเราคุมเครื่องหรือเล่นดนตรีหรือนักร้อง
คุมครับ
คุมอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ก็เป็นเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เกี่ยวบันเทิงครับผมทุก
พวกนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
อย่างครับ
very good อ่าต่อนะ คือคือดวงคุณเนี่ย คล้ายคุณน้องนี่เลยคือเป็นคนค่อนข้างจะ crazy เพื่อนคือบ้าเพื่อนติดเพื่อนตลอดเวลาเลย
อืม ฮะ
แต่จำไว้นะเพื่อนคุณน่ะ anti โชค เพื่อน anti โชคคือดวงนี้ ต้นต้นไม้เจอไฟนี่ก็คือเป็นคนไม่มีปิดบังเลยมีอะไรพูดหมดชอบแล้วก็แสดงความเจตนารมณ์ชัดเจน
ครับผม
นะฮะแต่ตำแหน่งเพื่อนเป็นตัวตำแหน่งไม่ให้โชคดีแปลว่าสังเกตไหม ทุกครั้งสมมติเราไปรับจ็อบอะไรมาเพื่อนเพื่อนรักเราไม่ต้องรู้เออเรามีแต่เราสมมติว่าเราต้องการให้คนมาช่วยแล้วก็ไปโทรตามพวกฟรีแลนซ์นะเขาเข้ามาแล้วก็ช่วยเราเราก็งานขึ้น
ครับ ครับผม
แต่ทุกทีเห็นไหมสังเกตไหมพองานอะไรดีดีแล้วเรากำลังตื่นเต้นแล้วเราก็รีบไปเพื่อนเจอเพื่อนก็บอกเพื่อนปุ๊บงานชักกร่อย
ใช่ครับ ครับผม
เข้าใจนะ
อ๋อ
ครับผม
เอาถามอะไรลึกๆได้วันนี้
สนใจอยาก
คือตอนนี้ผมอยากทำธุรกิจอะครับผมอยากจะเปิดพวกร้านอาหารเนี่ยครับเป็นไงครับผม
เปิดพวกร้านอาหาร
ร้านอาหารเหมาะไหมคะอาจารย์
คืออยากเป็นเปิดเป็นของตัวเองอะครับผม
เปิดร้านอาหาร
เป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับผม
อันนั้นมันตัวเล็กนี่ก๋วยเตี๋ยวว่าใครๆก็เปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
อืมครับผมคือค่อยๆคือผมไปทีละขั้นนะครับ คืออย่าเปิดร้านใหญ่ๆอยากจะเปิดร้านแต่ว่าตอนนี้เราทุนเราน้อยครับก็เลยว่าจะเปิดจากเล็กๆก่อนนะครับผม
อืม
นี่นี่ผมบอกคุณอีกสองข้อฟังนะ
ครับผม
เม็ดนี้อ่ะนี่นี่เรียงให้ดูแล้วนะแถวสองนี่นะ
ครับผม
เป็นทำเลทองจ้ะ
ครับ
ไม่ผมท้ากับคุณเลยคุณไปสยามสแควร์แล้วคุณก็เจอร้านคุณ เรื่องอย่างนี้นะคือชาวบ้านไปสยามสแควร์ไม่มีทางอ่ะฝันก็ไม่ได้
อ๋อ
คุณไปสยามสแควร์ไม่ก็ไปประตูน้ำหรือไปใบหยกคุณไปคุณก็จะเจอร้านคุณนี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าร้านของคุณนั้นมันเป็นทำเลทองแล้วคนมาเป็นมดเลยตอนกลางวันน่ะเต็มเลย ตัวที่สองที่ตลกนะ คือดวงคุณเนี่ยเป็นมนุษย์เงินแห้งตลอดเวลาไม่เคยพร้อมเงินเลยแต่สังเกตไหมเทวดาเป็นคนดูแลเงินนั่นก็แปลว่าถึงถึงคุณจะเป็นมนุษย์เงินแห้งแต่สังเกตทุกครั้งเวลาคุณจะเป็นต้องใช้ตังค์อาจจะอย่างเช่นช่วงนี้เรากำลังติดขัดเราอยากได้รถคันใหม่นะ คุณหาเงินอะไรก็ได้ไปมัดจำปุ๊บเนี่ยเงินซื้อรถก็ตามมาเลย
จริงครับจริง
ขอบคุณนะนี่คุณ
ไม่มีเงินเก็บครับแต่ว่า
จริงไหม
กำลังทำให้เรตติ้งผมสูง
ไม่ขาด ครับผม
ตรงไหมคะ
ก็จะไม่ใช่เขาจะไม่เข้าไปว่ามนุษย์เงินแห้งแต่ไม่เคยขาดเงินเพราะเทวดาเล็งให้
ค่ะ
ครับผม
เข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็คือจะทำอะไรถ้าเป็นอาชีพเราโดยเฉพาะอยู่ตรงทำเลอย่างนี้นะคุณจะขายอาหารขายอะไรเอาได้หมดแล้วแล้วคือคือคือข้อแม้จ้ะ
ครับผม
หาที่ให้เจอก่อนที่จะหาเงินหมายว่าคุณต้องไป
คือ อ๋อ
อืม
กล้าไปติดต่อรู้สึกเออตรงนี้ดีเฮ้ยทำเลดีมีคนเยอะมากนะแล้วก็ลองถามดูว่าค่าเช่าเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่เราสู้ไหวไหมแล้ว
ครับ
หาทำเลก่อน
พอเราเจอที่แล้วเราเริ่มตั้งเป้าว่าอยากได้ตรงนี้แหละ
อืม
พรุ่งนี้เงินก็
อืม
ครับผม
มาแล้ว
ผมเจอหลายที่มากเลยครับตอนนี้มันไม่มีเงินเลยครับผมก็เลย
ครับ
ไม่ไม่คุณต้องติดต่อคุยเพื่ออยากจะอยากจะแปลว่าเขาว่าอยากไหมเขาว่าเราคุยเรียบร้อยแล้วว่าเท่านี้นะเออเราต้องหาต้นทุนเท่าไหร่สตาร์ทจากกี่
เออ อืม
เตรียม
ตังค์อ่ะคิดแค่นี้ก่อนแล้วเทวดาจะจัดให้แล้ว
อ๋อ ครับผมครับผม
เข้าใจนะฉะนั้นคุณเก่งในเรื่องของเคลียร์ปัญหาทุกวันนี้ที่คุณกินเงินเดือนมานี้นะคุณเก่งในเรื่องเคลียร์ปัญหาคือคือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคุณเคลียร์ได้ทันทีแล้วมันก็ราบรื่นราบรื่นราบรื่นเข้าใจไหม
ครับผม
คุณคุณเกิดมาเพื่อตัวนี้จริงๆคุณเป็นขวัญใจประชาชนนะในหมู่เพื่อนแล้วเขารักคุณทุกคนเลย
แต่ปัญหามันมีมาบ่อยๆมากเลยนะครับ
ครับ
นะ
ครับผม
แต่แต่ขอโทษเพื่อนรักแท้ๆอย่าให้เขารู้เรื่องมากนะรู้เรื่องมากมันไม่โชคดี
ครับผม ได้ครับครับผมเอานะครับ
อืม
ครับ
ผม
ค่ะ
ผม
เรียบร้อยนะครับคุณเจตครับเคลียร์นะครับ
ครับผมขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
มากครับอาจารย์ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่ะสายที่สายที่สองมาแล้วค่ะ
เอาล่ะต่อมาเลย
มายังเอ่ยสวัสดีค่ะ
สายสองมาแล้วครับสวัสดีครับ อ่ะสักครู่นะครับ
สักครู่นะคะเดี๋ยวอาจารย์เคลียร์กระดานรอ
ก็โอเคครับ
ดีเลย
ใช่ไหมคะคุณเกศฟังแล้วใส่ว่าอยากจะดูลึกกว่านี้เดี๋ยวต้องให้ติดต่อ
นะ อาจารย์อีกรอบหนึ่ง
โอเค
อาจารย์อีกรอบหนึ่งอยาก
นะครับ
ได้ได้ไม่มีปัญหา
ดูลึก
ดู
นะคะ
ครับยินดีรับใช้
ถ้าคุณเจตแล้วค่อนข้างตรงเลยนะฮะ
นะ
ครับผม
ที่แบบเมื่อกี้นะครับผม
ตรงใช่กับพี่น้องก็ยังตรงเลย
อืม
อืมอืม
เดะเลยพี่น้องนี่มีปัญหากันที่แบบกับเพื่อนๆมากเลยเพราะรักเพื่อน
เป็นแบบนั้นเลย
รู้สึกว่ามีความสุขเวลาเพื่อนอยู่ใกล้ๆยอมใจ
เป็นเป็นเรื่องที่ทึ่งเหมือนกันนะครับผมบอกว่าออกมาค่อนข้างจะตรงแบบนี้ในส่วนของหมากรุกจีนนะครับศูนย์
อือหือ
สอง เก้า สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้าโทรมาแล้วกันนะฮะ
โทรเข้ามานะคะอาจารย์ดูดวงให้เลยสดๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ครับ บอกกันเลยนะครับผม
เมื่อกี้มีถามว่าอยากดูดวงทำยังไง
ทำยังไงดีนะครับ
รีบแย่งสายโทรเข้ามาเลยค่ะ
โทรเข้ามาแล้วกันนะครับ
อือหือ
รายการวันนี้น่าสนใจมากมีดูดวงด้วยนี่นะฮะวันนี้คือแบบว่าบอกแล้ว
ใช่ ถ้าถ้าชอบต้องเรียกว่าเอส
ถ้าชอบก็
เอ็ม เอส เข้ามาบ่อยๆแล้วเราจะจัดอย่างนี้ทุกสัปดาห์ดีไหม
ถูกต้องครับผมต่อไปก็
อืม
อืมให้อาจารย์
จะมีจัดเรื่อยๆแบบนี้
ใช่แล้ว
จะได้คุณผู้ชมจะได้บอกเอ้ยดูดวงได้ด้วยอ่า
มาเช็คดวงทำธุรกิจยังไงให้รวยอย่างนี้วางแผนอนาคต
ครับ เป็นครอบครัวเดียวกับ Nature Nova กับเรานะฮะเอาละครับมาหรือยังครับศูนย์สองเก้าสามสามเจ็ดเก้าสี่เก้า
ใช่ นะคะ มาหรือยังเอ่ยสายที่สอง อ่าใกล้แล้วสักครู่เพราะว่า
อ่าอีกสักครู่หนึ่งก่อน
ฮัลโหล
สายรู้สึกอาจจะพันกัน
ครับผมมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูดูดวงหน่อยค่ะ
สสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณอะไรครับ
ค่ะ
อะไรนะคะ
เอ่อ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออ้อค่ะ
คุณอ้อนะครับ
คุณอ้อ
คุณอ้ออยู่จังหวัดอะไรครับ
เกิดวันศุกร์วันที่หนึ่งกุมภาค่ะ
เกิด
เกิดวันศุกร์ที่หนึ่งกุมภาป
หนึ่ง
พศพีศ
พศอะไรคะ
สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ด
โอเคจ้ะ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
เวลาเกิดคะ
บ่ายโมงกว่าๆค่ะ
ช่วงบ่ายนะคะ
ช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะครับ วันศุกร์เดือนกุมภาสองห้าหนึ่งเจ็ดบ่ายโมงนะฮะ
อ่าสักครู่นะคะ
ต้องเอาวันที่ด้วยไหมครับอาจารย์
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับ
ต้อง
วันศุกร์เป็นคนเกิดปีเสือหรือเปล่า
สักครู่ ใช่ไหมคะ
เกิดปีเสือหรือเปล่าครับคุณอ้อครับ
คุณอ้อยังอยู่ไหม
คุณอ้อครับ
ฮัลโหล
ครับเกิดปีเสือหรือเปล่าครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
โอ้
คุณคุณอ้อเกิดปีเสือหรือเปล่าครับ
คะ
คุณอ้อเกิดปีเสือหรือเปล่าครับ
ต้องหรี่เสียงโทรทัศน์กับคุณอ้อ
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่ามัน
ครับ
หนูไม่ทราบว่าใบเกิดเขาเขียนปีฉลูอะค่ะ
อ๋อฉลู
อ๋อฉลู
ฉลูวัวใช่ไหมฮะ
แต่ว่าคุณเกิดเดือนเดือนกุมภาใช่ไหมล่ะวันที่หนึ่งใช่ไหมวันศุกร์อ่ะ
เดือนกุมภา
ค่ะค่ะ
โอเคเอาวันศุกร์อย่างนี้แหละอ่านอย่างนี้เลยไม่ต้องไปคิดมาก
ครับ
ค่ะ
โอเค
ช่วงบ่ายเวลาเกิด
โปรดเตรียมกระดาษดินสอนะเพราะว่าสำคัญกับคุณ
ครับ
ค่ะ
มากนะจ๊ะ
ให้คุณให้คุณอ้อถามได้สองคำถามนะครับ
ฮะ ฮัลโหล
ครับผมดีมากเลย
ค่ะ
คุณอ้อครับคุณอ้ออยากทราบเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ถามมา
การเงินและครอบครัวค่ะ
การเงินกับครอบครัว
อ่าการเงิน
เอาไว้ดีกูดแปลว่าแต่งงานแล้วสิ
ครับ
ค่ะ
โอเค
อ่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
การเงินเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
เดี๋ยวสักครู่สัก
โอเค
ไม่
ครู่
อ่า
ค่อยได้ยินเลยค่ะ
นะคะ
ก็ลองลองลอง
ได้ครับ
ลดเสียงทีวีไหมคะแล้วฟังจากโทรศัพท์ดีไหมคะ
ฟังเออลดเสียงทีวีฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนั่นจะได้ผลเลย อ้าวดวงนี้นะคุณอ้อใช่ไหมคุณอ้อ
คุณอ้อค่ะ
คุณอ้อครับ
คุณอ้อคุณเป็นธาตุน้ำสีดำ นะจ๊ะ
ฮัลโหล หนูไม่ค่อยได้ยินนะคะ
คุณเป็นธาตุน้ำสีดำเดี๋ยวต้องเรียกอย่างนี้แล้ว
ธาตุธาตุน้ำสีดำครับผม
นะ
ค่ะ
อธิบายต่อนะ
ครับการเงินจะเป็นยังไงครับอาจารย์
โอเค คือดวงดวงนี้เขาเรียกว่าคนหนึ่งคนแบกทั้งตระกูล เข้าใจนะ
คุณอ้อได้ยินไหม
เอ๊ะ ยังไม่ได้อยู่ดี
ค่ะค่ะ
ได้ยินนะครับ
ค่ะ
คือดวงนี้ก็ได้คนหนึ่งทนแบกทั้งตระกูลหมายความว่า ไอ้พวกต้นไม้เขียวๆเขียวๆและดินดินเยอะๆพวกนี้ก็ต้องการล้อมน้ำกับทองตัวนี้อยู่นะฮะแล้วไอ้ไม้เทวดาก็เป็นทองสองหน่วยที่คอยดูแลอยู่นะฮะก็แปลว่าดวงดวงนี้ จึงเป็นคนซึ่ง มีเงินมีทรัพย์ขยันขันแข็งแต่ไม่เหลือตังเลยก็บอกแล้วไงทั้งตระกูลต้องมาหาเรามาหาเรามีอะไรก็ต้องมาหาเราพึ่งพาเราเข้าใจนะ
อืม
เดี๋ยวดูแลกันทั้งตระกูล
ค่ะ
เออดูแลก็ทั้งตระกูลแหละ
นะฮะ
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ